ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดงานครั้งต่อไปค่ะ และเนื่องจากการจัดงานทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะคะ ทางคุณบรรจงศักดิ์เบาทอง ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลไทยรัฐโกส้มคัพครั้งที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ดิฉันจึงขอใช้เวทีแห่งนี้มอบรางวัลแก่ทีมผู้ชนะเลิศจำนวน สาม ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประเภทฟุตบอลนักเรียนชายอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนบ้านหนองบัวมิตรภาพ ขอเชิญตัวแทนของทีมออกมารับมอบรางวัลค่ะ และขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกคารมบุญสด ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี เป็นเกียรติมอบรางวัลและร่วมบันทึกภาพค่ะ เรียนเชิญค่ะ